ครั้งแรกอาม่าผิวพรรณมันมีรอยหน่อยนึงนะคะ แต่ว่า มาใช้ไอ้นิสิตเซรั่มนี้ใช้แล้ว อาม่าเลยก็ลองดูแตะดูแตะดูแล้วก็คึงค่อยๆคึงแล้วก็ทุกวันเช้า แล้วก็ก่อนนอนวันละ2 ครั้ง ตัวเองอยู่ดูดีแล้วตึงเรียบแล้วก็สดใส ทีนี้อาม่าก็ไปตลาด คนที่ในตลาดเขาจะทักว่าอาม่าทำไมหน้าสดใสจังเลย อายุเท่าไหร่ บอกอายุ77แล้วเขาว่าใช้เครื่องสำอางอะไร นี่แหละเซรั่มรุ่นนี้นิสิตเซรั่มนี่แหละ แล้วก็ใช้แล้วก็ แตะข้างๆแล้วก็คึงคึงคึงแล้วมันน่าจะเนียนนุ่มและสดใสไม่มีริ้วรอย ทำให้ดูดี ข้อสำคัญเราต้องบริหาร เช้าๆอ้าปาก แล้วก็นำมืออย่างนี้ทำให้เราไม่มีริ้วรอยตีนกา ไอ้นี่มันเรื่องจริง แต่ต้องทำทุกวัน จะตีนกานี่ก็จะหายไป เครื่องสำอางนี่มันช่วยได้เยอะนิสิตเซรั่มนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว ถ้าว่าคุณอยากใช้คุณติดต่อบริษัทนี้ นิสิตเซรั่มได้เลย